ฝนตก
ไอ้ตัวน้อยหนูไม่กลัวแต่ไอ้ตัวใหญ่หนูกลัว
มันไม่ทำอะไรหรอก
ไอ้หมูปิ้งใหญ่เกิน
อืม
ไปต่อไปกันหน่อยนะ กินหมา กินหมา กินหมา
<laughs> วัวมันจะกินหมา มันจะเล่นหรอก
นี่มันน่ะ นั่นเนี่ยโอ้
กระแดะนะมึงอะโฮม ไม่เข้ม
ไอ้แล้วตอนเดียว
ขี้วัวค่ะ กระสอบละ20 บาท ติดต่อกับตาเดี่ยวได้ <laughs> อ้าวหอมไม่มาล่ะ มันจะกินหมาเว้ย วัวจะกินหมาเว้ย
กินหมาไม่ได้นะ
มันไม่ได้กินมันจะเล่น
หมากลัว
ฝนตก
อุ้ยอุ้ยตอนไม่กล้าออกไปเลยแบบนี้ กล้าออกไปปะเนี่ย
เอาวัวไล่หมาแล้ว
มันจะกัดหนูไหม
มันไม่กัดลงมันก็ออกมาสิ อันนั้นหญ้าแพงโคล่า กระบอก มันขี้เล่นหอมมาสิ
เดียวนอนนี่เหรอย่า
หมากลัว
เดียวนอนนี่เหรอย่าเจ็บ